ฮัลโหลฮัลโหล ค้างไปแล้วค้างไปแล้วทุกคนมันค้างไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเปิดคลิปมาก็ค้างเลยเดี๋ยว ออกเกมเข้าใหม่ก่อน โอเคผมมาแล้ว เดี๋ยวผมขอเปิดคลิปนิดนึงนะ โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NNOP Gamer ไอ N N O NNOP นั่นแหละ ขนาดชื่อช่องตัวเองยังพูดผิดพูดถูกเลย ดูกบเขาน่าจะหิวน่าดู จับคนดูไปให้กบกินดีไหม อ่ะหยอกหยอก คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ มาบอกทีมที่เป็น meta ณปัจจุบัน สำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นทีม meta ณปัจจุบัน คลิปนี้อาจจะ สาระหน่อยเนาะ อาจจะสาระหน่อยอาจจะน่าเบื่อแต่ นะอาจจะน่าเบื่อ ขี้เกียจตัดต่อด้วย ขี้เกียจตัดต่อ คลิปนี้ก็จะเป็นทีม meta ของปัจจุบันเลยก็ได้นะ คือ ตัวไหน เป็นตุ๊กโปครับ ปักเป้า แล้วก็ ลูกของปิปิตง อาหยิน ไต้มูไป ทำไมผมไม่เอา หอกพิษมาแทนลูกของปิปิตง คือตัวเขา damage ไม่แรงครับ ตัวเขา damage ไม่แรง ทีมที่ดีที่สุดคือ ทีม นี้ คือทีมนี้ คือผสมกันกับทีมพิษครับผมกับโตกุโปไต้มูไปแล้วก็ ลูกของบิบิตง เนาะ คือทีมที่ดีที่สุดแต่2ตัวที่ขาดไม่ได้ก็คงไม่ต้องพูดเนาะไต้มูไป อาหยิน เนาะ ก็คงไม่ต้องพูดหรอก <laughs> 2ตัวนี้ ทำไมผมถึงบอกว่า อาจจะเป็น meta อาจจะเป็น meta ณปัจจุบัน เพราะว่าตัวของเขาเก่งทั้ง PVP และ PVE ครับผม PVE ก็คือ ลงดันลงด่าน อย่างนี้เป็นต้น PVP คืออะไร สู้กับคนครับอันนั้นคือ PV ส่งหัวใจแป๊บนึงอันนั้นคือ PVP อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตี PVP ให้ดูกันก่อน คือคลิปนี้ผมอัดมาอันนี้คือคลิปรอบที่3นะผมอยากให้คลิปนี้ออกมาดีที่สุด โดยการที่ผมขี้เกียจตัดต่ออันที่จริงผมตัดต่อให้มันดีๆมาเลยก็ได้ <laughs> แต่ผมขี้เกียจตัดต่อเนาะ โอเคนี่แหละคนขี้เกียจ ตอนนี้นะพลัง รวมปัจจุบันผมก็8.9 ล้าน อ่ะเดี๋ยวผมจะตีกับ9.2 ล้านแล้วกันคนนี้ ทีมเขาก็จะมี ทำไมทีมเขาเยอะจังวะ มีไต้มุปะ มีไต้มุไปถังซานเสี่ยวอู่ ถังเฉิน อาหยิน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวไหมแต่ เลเวลเขาเยอะมากเลยน่าจะไม่ไหว เสี่ยงนะเสี่ยงที่จะไม่ไหว อ่ะยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันก่อน ยังไงทำไปเล่นนะไหวนะนี่ไหวนะนี่ ไหวนะนี่ฮัลโหล คือ ทีมพิษเห็นไหมครับ ทีมพิษของเราคือ damage แรง damage แรง ทีมพิษของเราคือ damage แรง ตัวที่ damage แรงที่สุดณปัจจุบันในทีมผมก็จะเป็นตัวของโลกของปีปิตงแล้วก็รองลงมา ก็จะเป็นตัวของปักเป้าเพราะว่าตัวของ ปักเป้าก็ ดาวเยอะแล้วเนาะ9.2 ล้านห่างกัน3 แสน เดี๋ยว ใครนี่ เดี๋ยวเราจะมาตีกับคนนี้ พลัง ของเขาก็9.5 ล้านห่างกัน600,000ห่างกัน600,000แต่ทำไมอาหยินของเขาดาวเยอะจังเลยอ่ะ ถึงอาหยินของเขาดาวเยอะเราก็จะตีเนาะ ส่วนตัวของเขาก็จะมีไต้มู่ไป จูจูชิง แล้วก็เป็นออสการ์ ปักเป้าแล้วก็อาหยิน อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันว่าพลังห่างกัน600,000เราจะไหวไหม600,000เลยนะ ใครคนอื่นก็อย่าสะเอะ <laughs> ไปตีพลังแบบห่างกัน600,000เหมือนผมแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ โดยรวมก็ไม่น่าไหวอยู่แล้วห่างกัน600,000ตีใต้มูไปเขายังไม่เข้าเลย <laughs> เขามีออสการ์ด้วยนะโอ้โหฮิวขึ้นมาใต้มูไปยืนได้ทั้งชาตินะ โอเคครับไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว <laughs> ก็อย่าไปเสอะตีพลังห่างกัน600,000เหมือนผมแล้วกัน โอเคเดี๋ยวหาพลังห่างกันสัก400,000นี่400,000 300,000 400,000น่าจะสู้สบาย โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกับคนนี้กันดีกว่าพลัง904,000พลังห่างกัน พลังห่างกัน500,000ส่วนตัวของเขาก็จะเป็น ไต้มู่ไปจูชิง โตโกโป ถังเฉิน แล้วก็ ปีปิตง คลิปนี้ปีปิตงสู้กับ แม่ตัวเอง อ้าวอ้าวอ้าวเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว พลังห่างกัน500,000เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะไหวไหม คลิปนี้อาจจะอวยของ ลูกของบีบิตงหน่อยนะ ยังไงลูกของบีบิตงเตะถังเฉินตาย ยังไงยังไง เฮ้ย เฮ้ยอาจจะแพ้ได้นี่ ไม่ทีมผมอาจจะแพ้ได้นี่ <laughs> โอเคทีมผมชนะนะพลังห่างกัน500,000ตัวที่ damage สูงสุดก็จะเป็น ปักเป้าพลัง400,000ทำ damage ไป400,000 PVP ก็อาจจะเห็นได้ชัดกันแล้วนะครับผม PVP เนาะ อาจจะเห็นได้ชัดกันแล้วเพราะว่าพลัง500,000ยังถือว่าสู้ได้สบายถือว่าสู้ได้สบายเนาะ ระหว่างพูดก็รับของกันก่อน เดี๋ยวเราไปดู PVE หรือว่าผ่านด่านกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง ทีมผมก็จะ เรียงตัวประมาณนี้ ไป go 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 ยังไงยังไง ยังไง เรียงตัวผิดอ่ะยังไง ผมเรียงตัวผิดแล้วยังไหวไหมยังไหวไหมยังไหวไหม อ่ะ ไตมูไปรับ damage อย่างเดียวอ่ะไหวไหมไหวไหม ยังถือว่าสบายนะยังถือว่าสบาย อ่า เตะไปหนึ่งที เลือดจากเต็มหลอดเกือบตายครับผมเตะทีเดียว ลูกของปีปิตงคือแบบ damage แรงแรงแรง <laughs> ย้ำอีกทีนะครับคลิปนี้อาจจะอวยลูกของปีปิตงหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าตัวของเขาโหดจริงๆอ่ะ เอามาใช้กับทีมพิษได้สบายเลยตัวของเขาโหดจริงๆ ใครที่ไม่ได้สมก็ถือว่าพลาด พอสมควรก็แนะนำให้ไป เก็บไว้หอกพิษแล้วกัน หอกพิษเอ้ยไม่ใช่ เก็บไว้ กับตัว ของ หอกมหาสมุทร หอกทะเลหอกทะเลหอกสมุทรอะ ตัวเหี้ยอะไรสักอย่างนั่นแหละ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน วงแหวนวิญญาณผมก็จะ ดูเอานะครับเดี๋ยวผมขี้เกียจไล่เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะผมขี้เกียจไล่ ขี้เกียจตัดคลิปเลยแหละมันยาวจบขี้เกียจ <laughs> จบด้วยคำว่าขี้เกียจ โดยรวมของเขาคือเก่งทั้ง PVP และ PVE นะจ๊ะ ส่วนใครที่จะ ใส่ ทีมพิษ ใส่ ปั้นทีมพิษอยู่แล้วนะใครที่ปั้นทีมพิษอยู่แล้วอย่างนี้ แนะนำให้เอาหอกพิษออก และใส่ตัวนี้เข้าไป แค่นี้แหละครับ ทีมพิษของคุณจะ โหดขึ้นมาทันที เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครเชิญมา อ่ะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับการจัดทีมณปัจจุบันที่ดีที่สุดณตอนนี้ โอเคครับผมก็ไปแล้วบ๊ายบายตอนนี้ก็ ตีหนึ่งกว่าก็ขอนอนแล้วกันฝันดีครับทุกคน Good night ลงคลิปก็ตอนเช้า